ตัดมะม่วงกวนอีกแล้วจ้า วันนี้ก็คือมะม่วงกวนเราเยอะมากๆเลย ยายปุ่นก็กำลังตัดเป็นเส้นๆนะคะ ไว้ให้ตัวเล็กทำดอกกุหลาบ มะม่วงวันนี้ก็คือแกะง่ายมากๆเลยนะคะ บ้านตัวเล็กเขาเรียกว่ามะม่วงใหญ่ มันก็เลยจะลอกออกง่ายมากๆเลย แต่ถ้าเป็นมะม่วงแบบอื่นมันก็ลอกยากเหมือนกันนะคะ ทุกคน ดูสิคะสีสันของมะม่วงกวนก็คือสีสวยมากๆ ตากแค่สองแดดเองนะคะ ก็แห้งแบบนี้เลย แล้วต่อไปตัวเล็กก็จะเอามาพับเป็นดอกกุหลาบก่อน ตัวเล็กก็ทำดอกกุหลาบได้เยอะมากๆแล้วนะคะ ก็ใกล้จะเต็มถุงแล้วค่ะทำให้มันเต็ม ยายปุ่นพับดอกกุหลาบไม่เป็นนะคะ ก็เลยยกหน้าที่นี้ให้ตัวเล็ก เพราะว่าตัวเล็กชอบทำอะไรแบบนี้มากๆ แล้วมันก็สวยดีด้วยนะคะ แล้วใครจะกล้ากินล่ะทีนี้ มะม่วงกวนอันนี้นะไม่เป็นเนื้อทรายนะ เพราะว่าถ้าเป็นเนื้อทรายมันก็จะเป็นอีกแบบนึงเนาะทำมะม่วงกวนมาเยอะอะค่ะ ก็เลยรู้เพราะว่าทำทุกปีเลย เพราะว่ามะม่วงที่นาตัวเล็กนะเยอะมากๆ ตอนนี้ก็ยังไม่หมดนะคะ ยังมีผลดิบอยู่เต็มเลย บางทีตัวเล็กก็เก็บมาทำน้ำจิ้มกินกับเด็กๆ พอเรากินไม่ทันแล้ว เราก็จะเอามากวนไว้ค่ะ เก็บไว้กินนานๆ เก็บไว้นานแค่ไหนมันก็ไม่บูดนะคะสำหรับที่บ้านตัวเล็กทำมาเก็บได้เป็นปีๆเลยค่ะ รสชาติมันก็ยังอร่อยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน มือเนี่ยตัวเล็กล้างสะอาดแล้วนะคะ ทุกคน และอีกอย่างเราก็ทำเก็บไว้กินเอง มันก็ไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้เนาะ มันก็จะทำคล่องแคล่วว่องไวกว่าใส่ถุงมือซะอีก ก็ไม่ถนัดใส่ถุงมือสักเท่าไหร่ ใช้มือทำแบบนี้เลยละค่ะ มันง่ายดี ตัวเล็กชอบนั่งพับดอกกุหลาบแบบนี้มากๆเลยค่ะ พับไปพับมามันก็เพลินดีนะ บางทีมันก็หมดเร็วเกินไป ตอนนี้ตัวเล็กก็พับได้เยอะมากๆแล้ว ก็ใกล้เสร็จกันแล้วล่ะค่ะทุกคน นี่ก็เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ตัวเล็กทำน้องนาทีอ่ะก็ชอบกินมะม่วงกวนเหมือนตัวเล็กนั่นแหละค่ะ ตัวเล็กว่ารสชาติมันอร่อยดีเนาะ แล้วมันก็ทำง่ายมากๆเลยไม่เปลืองเงินสักบาท มะม่วงก็มะม่วงเราเองเราไม่ได้ไปซื้อใคร ไม่เปลืองเงินสักบาทจริงๆค่ะ ดอกกุหลาบของตัวเล็กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จ้ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วสวยงามมากๆ อือหือ สวยขนาดนี้จะกล้ากินไหมล่ะเนี่ย